สวัสดีชาวราศีกุมทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะ ผู้ที่เกิดราศีกุมคือช่วงวันที่ 13 กุมภาถึง 14 มีนาค่ะ ชาวราศีกุมนะคะ เป็นราศีธาตุลม ดังนั้นเขาจึงรักอิสระนะคะ ไม่ค่อยชอบผูกมัดหรือผูกพันกับใครนานๆเลยค่ะ ส่วนข้อดีของชาวราศีกุมนะคะ สิ่งที่เด่นมากที่สุดของเขาก็คือ เขาจะให้ความร่วมมือและช่วยเหลือผู้อื่นด้วยความเต็มใจเลยละค่ะ และเนื่องด้วยอุปนิสัยของเขารักอิสระไม่ชอบผูกมัดกับใครนานๆนะคะ ดังนั้นราศีนี้ค่อนข้างจะมีอำนาจ มักต้องเป็นผู้นำหรือเป็นผู้สั่งการ หรือไม่ก็เป็นผู้บริหารชั้นสูงเลยละค่ะ เพราะว่าเขาเป็นธาตุลมนี่เองค่ะ เขาจึงเด่นในเรื่องของการแทรกซึมและปรับตัวเข้ากับสังคมและสิ่งแวดล้อมรอบตัวได้ง่าย ตามลักษณะของลมเลยละค่ะ ลักษณะของชาวราศีกุมนะคะ มักจะสร้างเนื้อสร้างตัวได้ เพราะว่าเขาเป็นคนที่กล้าลงทุนนะคะ ทางด้านการเงินนะคะทำให้เขาสร้างความร่ำรวยให้กับตนเอง และต้นไม้ที่คู่ควรกับชาวราศีกุมนะคะ ก็คือพลูด่างนะคะ เนื่องจากว่าพลูด่างเขารักอิสระนะคะ เมื่อเขาเจริญเติบโตแล้วเขาก็จะเลื้อยและก็ขยายพันธุ์ได้ง่ายนะคะ นั่นหมายถึงว่าการเจริญงอกงามของธุรกิจการงานและความร่ำรวยของชาวราศีกุมนั่นเองค่ะ ดังนั้นถ้าใครเกิดราศีนี้นะคะ ลองหาพลูด่างมาปลูกติดบ้านนะคะ หรือติดสำนักงานออฟฟิศไว้นะคะ ก็จะเสริมสิริมงคลให้กับชาวราศีกุมอีกด้านหนึ่งเลยล่ะค่ะ และราศีเพื่อนซี้นะคะ ที่เข้ากับราศีกุมได้ดีก็คือ ราศีเมษและราศีธนูค่ะ คลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ